ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้รับชมรับฟัง วิดีโอชุดนี้หรือสารคดีชุดนี้ ก่อนอื่นก็ เป็นที่น่าภาคภูมิใจว่าเราคนไทย มีสมบัติคู่บ้านคู่เมืองในที่นี้คือสมุนไพรไทยภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญามรดกที่สืบต่อสืบสานมาตั้งแต่บรรพบุรุษถึงลูกหลานอยู่ปัจจุบันนี้ ซึ่งมีประโยชน์มากมายตอบโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ จากหมอพื้นบ้านก็ดีจากแพทย์แผนไทยก็ดีจากคลินิกต่างๆก็ดีที่ใช้เกี่ยวกับสมุนไพร ก็ต้องขอชมเชย แล้วก็ ที่ได้ช่วยการสืบสานสืบต่อแนะนำการใช้ยาสมุนไพรให้เกิดประโยชน์แก่ชาวบ้าน ฉะนั้นอาตมา หวังว่าเราท่านทั้งหลายใช้ความสำคัญสมุนไพรไทย ที่อยู่ในครัวเรือนตั้งแต่ในครัวเรือนรอบรั้วครัวบ้านจนถึงในป่าในดงในดอย รู้จักการใช้ให้เกิดประโยชน์เพราะว่าสมุนไพรนั้นมีทั้งคุณและทั้งโทษหากใช้ถูกก็จะเป็นประโยชน์หากใช้ผิดก็จะเกิดโทษแก่เราท่านทั้งหลาย หวังว่าเราท่านทั้งหลายจะช่วยกันรณรงค์ช่วยกันดูแล ช่วยกันสืบสานภูมิปัญญาจากต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำให้อยู่ชั่วลูกชั่วหลาน อยู่คู่กับเมืองไทยเราตลอดไปเพราะยาสมุนไพรไทย รักษากายและรักษาใจเพราะถ้ากายดีใจก็ดีถ้าใจดีกายก็ดี มีธรรมะไว้รักษา จิตใจก็เปรียบเสมือนกับมีสมุนไพรที่เป็นธรรมโอสถเป็นพุทธโอสถอันชั้นเลิศเพราะนั้นต้องรักษากายวาจาใจด้วยศีลธรรมอันดีถ้าเจ็บป่วยคราวใดก็นึกถึงยาสมุนไพรไทยในครัวเรือน ให้ทุกคนทุกท่านหันกหันกลับมาให้ความสำคัญก็ขอเจริญพรทุกคนทุกท่าน เก็บตัว ทำไปพาไปทำกิจกรรม หัวเราไว้ที่วัดรู้รู้ กลั่น สำหรับหยอดตาแก้สัพพะต้อ เพราะในนี้จะมีใบตำลึงเอ่ยผักไอ้ยา ใบย่านางเอ่ยถอนงอกเอ่ย ว่านกาบหอยแครงเอ่ยรางจืดใบเตยอาสยองเอ่ยมีทั้งหมดนะ และพวกนี้จะเป็นของสด ต้องใช้ของสด นี่นะคะประเภทที่ต้นเดียวแล้วมันมีดอก สีขาวอ่อนๆม่วงเล็กน้อยชมพู พวกนี้เนี่ยถ้าเจอแบบประเภทนี้ก็มันไม่มีทางหา ส่วนหน้า โอ้มั่งอ่ะรับรับมั่งไง ห้าสิบกรัม ใบ ปริมาณความร้อนต้องจำให้ดีนะคะหนึ่งร้อยองศา ที่ใจไม่ได้ทำให้เพราะว่าเออมันเป็นแบบนี้ทำแบบนี้มันเกิดผลทำแบบไม่อันตรายหล่อแก้แต่มันก็ละลายกับน้ำ อ่ากับสายยา นะ ขังปัจจขามิขีหิติมังทาเรถะท่านทั้งหลายจงจำข้าพเจ้าว่าบัดนี้ วันนี้เราพานักศึกษา มาเรียนรู้ในการตัดหนามคัดเท้า ว่าใช้แยกหนึ่งแยกสองและผลประโยชน์ที่ได้ก็คือได้เรียนรู้สมุนไพร กากระทิง นะหนามแท่งนะหนามแท่งเยอะที่สุดระวังหนามแท่งด้วย คนที่หนึ่งก็ เดินหาเห็นต้นค้าไหมนะ เมื่อ ได้ตรงอยู่ตรงไหนไปไปเลยคนที่หนึ่งไปหาต้นใหญ่ๆแถวเนี้ยนะเดี๋ยวอาจารย์จะตามไป ยอดของคัดค้าจะไม่มีแยกสามแยกสี่ ยกเว้นว่าเขาตัด นะแต่ยังไงมันจะออกถูกก็แยกสองออกถูกก็แยกสองออกถูกก็แยกสอง เนี่ยดูแยกสองหนาม แบบนี้จะเป็นปัญหามากในการเรียนก็คือการใช้หนามเพราะมันสั้น
สั้นและอ้วน
อ่าแต่ถ้าเมื่อการมีความชำนาญแล้วเราสามารถที่จะใช้ได้คล่องแคล่ว นะเดี๋ยวเราจะต้องเดินไปหา เนี่ย แล้วก็เอาคู่นี้ออก ระวังระวัง
คู่ล่าง
ใช่เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนามข้อมันสั้น ถ้าใช้อันเดียวเราจะไม่สามารถเขียนได้ เพราะว่ามันยังไม่ชำนาญมันลำบากกับเรามันจะมีแยกหนึ่งแยกสองเนี่ย เห็นไหมจะเป็นแบบไหนก็ตามมันไม่เกี่ยวมันจะแยก นะดู ถ้าข้อมันสั้นเห็นไหม จะจับยากเราก็ตัดแบบนี้ ตัดมาสองคู่คู่ล่างเราคีบหนามออกแล้ว ถ้ายิ่งแบบนี้ใช้ได้ไหมแบบนี้ดี เพราะมีความแก่และเหนียวและคงทน แล้วปลายมันจะแหลมและมันก็เราก็กระเทาะเปลือกได้ง่ายด้วยอย่างนี้ใช้ได้หมดเลย แต่ลำบากที่จับ เราก็ต้องเสียสละสมมุติเราตัดมาสองคู่เราต้องเอาคู่บนไว้คู่ล่างไม่เอาเพราะมันจะได้เป็นที่จับ ป่าตรงนี้เป็นป่าของอำเภอท่าชนะ เพื่อจะให้เกิดการปฏิบัติจริงและเรียนรู้จริงกับสมุนไพรที่เป็นสมบัติอันมาค่า ของประเทศชาติและของเราทุกคนเป็นเจ้าของทุกคนเป็นเจ้าของเรามีสมุนไพรแปลงใหญ่คืออยู่ทั่วประเทศอยู่ในป่านั่นคือเป็นยาของพวกเราทุกคนถามว่าปลูกยาที่ไหนเราปลูกไว้ในป่าทั้งหมดเลยป่าทั้งหมดเป็นป่าของคนไทย ที่จะต้อง เอ่อใช้ให้เกิดคุณเพราะว่าอิงอาศัยซึ่งกันและกันเนี่ย ภาษาใต้ก็เรียกว่าหยอดมุ้ย อ่าหยอดมุ้ยอันนี้ก็ต้นหัสกุลลูกเมื่อสุกแล้วแก่แล้วก็จะเป็นสีชมพูสีขาวสีชมพูสวยงามมากหัสกุล เอ่อก็จะเป็นยาชุด มะเร็งชุดหนึ่ง อาจารย์รักษาน้ำเหลืองก็ดีกระจายกองลมดีนี่หัสกุล หอมดมได้เลย หอม พานักเรียนนักศึกษามา เพื่อเรียนรู้ความเป็นจริงของธรรมชาติว่ามันเป็น เพชรเม็ดใหญ่ ซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศ แต่ว่าการใช้ยาและการเรียนรู้เนี่ย ไม่ใช่ปัญหาอุปสรรคถ้าเรามีความสนใจ พร้อมที่จะเข้าป่า และเรียนรู้ ชนิดพืชที่เป็นชนิดเถาชนิดเหง้าชนิดต้นหรือเป็นวัชพืชที่เราเหยียบย่ำอยู่ทุกวันนี้มันมีคุณอนันต์แค่โยมติดตามดูหรือว่าให้ความสำคัญช่วยกันอนุรักษ์ ก็ถือว่าท่านเป็นบุคคลสำคัญให้ความสำคัญกับสมบัติชาติอันล้ำค่าเพราะนั้นเราต้องต่อสู้ช่วยกันอนุรักษ์และก็สืบสานภูมิปัญญาของชาติสมุนไพรไทยถ้าประชาชนชาวไทยเห็นความสำคัญทุกบ้านทุกครัวเรือน เราจะไม่เสียสิทธิ์ในการเรียนรู้ เสียสิทธิ์ที่ว่าเราไม่ดูแลสุขภาพเดี๋ยวนี้สุขภาพเราแย่เพราะว่าเราไม่ค่อยให้ความสำคัญเพราะนั้นนะ ให้ความสำคัญนับตั้งแต่วันนี้โดยการใส่ใจสมุนไพรไทยในครัวเรือน เราพานักศึกษามาทั่วประเทศที่อยู่ที่นี่ห้าสิบกว่าห้าสิบห้าท่าน ที่เป็นหมอทั้งหมด ที่จบเวชที่จบหลายๆคนสี่ใบห้าใบเนี่ยแล้วแต่จบแล้วก็มาเรียนรู้ของจริงทั้งหมดป่านี้เป็นปีอำเภอท่าชนะ เราก็จะเข้าไปวางเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกลุ่มละสิบคนห้ากลุ่มกลุ่มละสิบห้าสิบสามคนก็แยกย้ายกันตามจุดเพื่อเรียนรู้ตัดหนามคัดค้าว แล้วเราก็จะเอาไปภาคปฏิบัติเพื่อไปใช้บ่ง ต้อคนที่มีปัญหาเรื่องตาต้อทุกชนิดนะ ก็พยายามให้ความสำคัญนะโยมนะยาก็คือชีวิตชีวิตก็คือยาถ้าเราไม่ให้ความสำคัญยาคือชีวิต ชีวิตคือยาร่างกายเราเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาก็จะเป็นที่อยู่ของรังโรคเมื่อสุขภาพแย่ร่างกายจิตใจก็แย่ไปด้วยนะ รอย นะ ยางมันจะออก ยางมันจะออกสีขาวเห็นไหมเห็นไหมดูเอายางนี้แหละ ป้ายเอานิ้วชี้ป้ายแล้วก็ไปทาที่ ทวาร ที่ทวารและสามารถรักษารำนาด ควันผุควันอักเสบเหงื่ออักเสบขอโทษเนี่ยเนี่ยยางออกเห็นไหม เอาไปทาเนี่ยเนี่ยทางเนี้ย อืมเอาทา เนี่ยยางคลอย เอาไปทาควันแข็งแรง เอากระแตดินดูดเอา กระแตดูดนี่กระแตไต่ไม้ กับกระแตไต่หินเนี่ยหัวของมันเนี่ย รักษากรวยไตก็ได้ นะ ยางขับปัสสาวะระวังหนามด้วย หั่นตากแดดบางๆทำเป็นน้ำชากิน รักษาพวกที่มีปัญหาเรื่องปัสสาวะ กระปิกระปอยดีมากเลย
วันนี้เราจะมาทำการพอกตานะคะ ให้กับคุณผู้หญิง เพราะว่าคุณผู้หญิงเนี่ยใช้สายตาเยอะนะคะ คุณผู้คุณผู้หญิงไม่ได้เป็นต้อกระจกหรือว่าต้อลมนะคะ แต่ว่าการพอกตาเนี่ยสามารถช่วยลดแรงดันลูกตานะคะ แล้วก็ปรับสมดุลลูกตาสามารถดูดสารพิษต่างๆได้ อันดับแรกนะคะ เราต้องเช็ด ทำความสะอาด ผิวข้างนอกก่อนนะคะ เพราะว่าอาจจะมีเครื่องสำอางหรือว่าฝุ่นต่างๆได้นะคะ เช็ดออกเสร็จแล้วนะคะ เราถึงค่อยเข้าสู่กระบวนการการพอกตานะคะ โดยใช้สมุนไพร สมุนไพรของพวกเรานะคะ ตอนนี้เราประกอบด้วยสาม สามตัวยาสมุนไพรนะคะ ก็จะมีฟ้าทลายโจรนะคะ แล้วก็กระบองเพชร แล้วก็กระบองนะคะ ทั้งสามตัวนี้นะคะ สรรพคุณก็ช่วย ขับนะขับสารพิษต่างๆ แล้วก็ปรับสมดุลลูกตา แล้วก็รักษาการเป็นต้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้อกระจกหรือว่า ต้อลมต้อเนื้อนะคะ แต่ที่สำคัญน่ะ ก็คือห้าม มีการลอกตาก่อนหรือว่าทำเลเซอร์นะคะ หรือว่า ใส่คอนแทคเลนส์คือถ้า การรักษาโดยใช้สารเคมีเข้ามาก่อนเนี่ย เราก็จะไม่ไม่พอกตานะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดอันตรายได้ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาในการพอกตาประมาณสักสี่สิบนาทีนะคะ นี่เราเวลาเราพอกนะคะ เราก็จะต้องปิดให้สนิทนะคะ ทั้งข้างบนและข้างล่าง ถ้าเกิดว่าช่วงที่เป็นหัวคิ้วตรงนี้นะคะ เราก็ต้องปิดคลุมให้สนิทเพื่อไม่ให้ตัวออกซิเจน หรือเกิดฟองอากาศได้ เราจะ พอพอกเสร็จเราจะมีความรู้สึกแตกต่างจากจากช่วงแรกที่เราไม่ได้พอกอะค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ สี่สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวมีการตั้งเวลา
สว่างมากเหมือนได้แบบล้าง ภายในลูกตาจริงๆเลยค่ะ